เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเริ่มจากการตัดไฟของโรงเตี๊ยมรีสอร์ทเป็นอันดับแรกนะครับในขณะที่ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาในพื้นที่บริเวณนี้มาตั้งแต่ช่วง 9 โมงเช้าที่ผ่านมาแต่ก็ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในการเจรจากับผู้ประกอบการของรีสอร์ทที่นี่เพราะว่ายังไม่อยากให้เจ้าหน้าที่รื้อถอนไปฟังบางช่วงบางตอนของการเจรจากันระหว่างผู้ประกอบการกับเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ครับ
ผมมาอยู่ตั้งแต่ปี 53 นะครับ แล้วก็มีทะเบียนบ้านด้วยครับที่นี่ ออกโดยกระทรวงเดี๋ยวฟังผมนิดนึงก่อนครับพี่ แล้วก็นี่ภาพถ่ายทางอากาศคือโรงเตี๊ยม ทางป่าไม้ดำเนินคดีผมบุกรุกลุ่มน้ำ 1A นะครับนี่คำให้การของพี่ชิดนะครับ บุกรุกลุ่มน้ำ 1A ถามว่าลุ่มน้ำ 1A เนี่ยมันไม่สามารถประกอบกิจการได้ แล้วทำไมผู้ว่ามาดำเนินการก่อสร้างได้ นะครับ ผมอยากจะให้พี่ประจักษ์ช่วยตอบคำถามตรงนี้นึงครับ เราคุยด้วยเหตุและผลครับ
คือตอนนี้มัน
ครับ
ไม่ใช่เวลาที่ผมจะต้องมาตอบคำถามในเรื่องลักษณะนี้นะครับเพราะว่าขณะนี้ทางคณะเจ้าหน้าที่เองก็ดำเนินการตามขั้นตอนดำเนินการตามแผนงานที่เราได้รับคำสั่งทุกขั้นตอนนะแต่เวลานี้เรามีความจำเป็นที่ต้องมาดำเนินการตามแผน
ไม่ ครับ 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 ครับ
งานที่เราได้กำหนดไว้นะครับ
ครับแผนงานแต่ระยะเวลามันสั้นถามว่ามันไม่ทันแล้วคำสั่งตรงนี้ผมขอโต้แย้งคำสั่งตรงนี้นิดนึงนะครับคำสั่งที่ 66 เนี่ย
ก็ได้
ก็ผมมาอยู่ก่อนเนี่ยก่อนที่ประกาศคำสั่ง 44 เนี่ยไอ้คำสั่งที่ 35 ผมมาอยู่ก่อนเนี่ยอันนี้ผมอยากให้สื่อดูนิดนึงนะครับ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณโรงเตี๊ยมรีสอร์ทบนภูทับเบิกนะครับซึ่งเป็นรีสอร์ทแห่งแรกที่เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้พร้อมอาสาสมัครจำนวนนับร้อยนายนะครับเข้ามารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างถึงแม้ว่าผู้ประกอบการจะขอยื้อเวลาออกไปอีกเพื่อที่จะรอคำสั่งศาลปกครองก็ตามนะครับอย่างภาพที่เห็นอยู่ด้านนู้นนะครับบ้านน็อกดาวน์ที่ผู้รับเหมาก่อสร้างบางส่วนได้กำลังรื้อนั้นเริ่มทยอยรื้อมาตั้งแต่เมื่อวานเก็บของก็เก็บมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่า แต่เก็บมาตลอดทั้งวันก็ยังเก็บไปไม่หมดครับผู้ประกอบการยังขอร้องให้เจ้าที่กรมป่าไม้เนี่ยเซ็นหนังสือเพื่อจะรับผิดชอบหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับเจ้าที่ของกรมป่าไม้ก็ยืนยันว่าต้องเข้าปฏิบัติตามหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดครับซึ่งโรงเตี๊ยมรีสอร์ทก็ถือเป็นรีสอร์ทบนภูทับเบิกที่ มีการสู้กันในชั้นศาลแล้วคดีก็ถึงที่สุดแล้วให้เจ้าของผู้ประกอบการนั้นต้องย้ายออกจากพื้นที่ครับ นี่ยังเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของการรื้อถอนนะครับอีกสักประมาณ 19 แห่งหลังจากนี้ก็จะมีการทยอยรื้อถอนกันไปเรื่อยๆนะครับเจ้าหน้าที่นั้นต้องทำงานด้วยความยากลำบากมีการนำรถบรรทุกเข้ามาจำนวน 2 คันแล้วล่ะครับแล้วก็มีรถแมคโครเข้ามาอีกหลายคันด้วยเหมือนกันเพื่อที่จะทำการรื้อถอนต่อไปคาดว่าภายในประมาณสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับรีสอร์ทที่เหลืออีกกว่า100 กว่าแห่งก็จะถูกบังคับคดีแล้วก็รื้อถอนออกไปให้หมดภูทับเบิกก็จะดำเนิน ไปสู่การท่องเที่ยวแบบระบบนิเวศซึ่ง ในอีกอนาคตก็จะไม่มีรีสอร์ทอยู่บนนี้อีกต่อไปแล้วเหลือแต่เพียงชาวเขาที่ทำหน้าที่เกษตรที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมดั้งเดิมต่อไปครับ
ขอบคุณคุณทางพิสิทธิ์นะคะรายงานสด